ยางที่ขอบกว้างนะครับ อันนี้ขอบ 26 นะครับ ยางกว้างมากนะครับ เติมลม 30 ปอนด์นะครับ แล้วก็เติมลมหน้าหลัง 30 ปอนด์ ยางขอบ 26 นะครับ เติมลมหน้าหลัง 30 ปอนด์ เติมเสร็จแล้วก็บีบเอาครับ ถ้าเราขี้เกียจเช็คแล้วก็บีบเอาว่าประมาณเนี้ย ประมาณนี้ก็คือ 30 ปอนด์ ประมาณนี้ 30 ปอนด์ก็เราก็ไม่ต้องเช็คลมนะครับ มันจะรู้ว่าความตึงนี้ประมาณนี้ 30 แต่เราต้องใช้เกจเช็คก่อนนะครับ แล้วก็เอามือวัดมาประมาณนี้ 30 ปอนด์ ถ้าบางคนเติม 40 ก็การเกาะถนนก็จะไม่ดีนะก็จะ เวลาลุยโคลนลุยอะไรก็จะ อาจจะลื่นล้มง่ายนะถ้า 30 ก็มาตรฐานนะครับ